ฮัลโหล
ทำอะไรกัน
ไม่ได้กูว่ายน้ำ
วันนี้
แก มีคนแกที่ว่า
วันนี้บีดไบค์มีแขกด้วยนะ เอ๊ะปกติมีสองคนทำไมวันนี้มีสามเขาคือใคร
เขาคือเพื่อนหนู
ชื่ออะไรครับ
เป่าเป่า เป่าเป่า
เปาเปาแปลว่าอะไร
ทำไมซาลาเปาอ่ะแม่
<laughs>
สาธุ
วันนี้ทำงานฟรีอ่ะ
น้ำแป๊บนึงน้ำเข้าปาก เข้าคอเลยแม่
เฮ้ยพี่แจ็คสองเนี้ย ถ้าแบบนี้
เอาเอาเมื่อกี้น้ำเข้าคอเลย
เรื่องว่ายน้ำแข่งทำแบบนี้แข่ง ให้ ให้ให้
เอาเล่นเกมหน่อยดีเล่นเกมหน่อย
ถ้าเคยลอยพี่ก่อน
มีเกมอะไรเล่นไหมอ่ะ
เออต้องมีเกมเล่นจะได้ลงเลย
มีเกมหน่อยดิ
เอาห่วงเอาห่วงยางไว้ตรงเอว
โยนเหรียญบาทให้กระโดดลงเลยเดี๋ยวต่อยกันไม่ได้ ให้ออกยืนนอกโยนเหรียญบาทไปห้าเหรียญใครเก็บได้เยอะ
ไปนู่นไปนู่นแล้วก็
ว่ายน้ำแข่งกัน
ว่า ที่ก็
ไม่ห้ามทำแบบนั้นพี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เป็นอีกแบบนึงอ่ะ
อ๋อแบบนี้เหรอ
ไม่ไม่ เดี๋ยวเอาออกก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่มันยาก เอาเอาขาออกเอาขาออกจากนี่ ลุกขึ้นก่อนโอเค ออก แบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เอียงเนี่ย
นั่งดิ
อ๋อ โอเคโอเคเอาเอาโอเค เออ
เอาก่อนนะ
เออ เร็วเร็ว เอาเอา เรา เราเอาหมดตัวก่อนเราไว้ใช่ไหม
ชนะ
หนึ่งสองสาม go
พี่จะพี่จะเอาดาบได้สอง ไอ้ไอ้มามาทำแบบนี้แข่งกันดีกว่ามาดำน้ำแข่งกันสามคนเลย
มา หนึ่งสองสามเยอะกันเยอะกันเยอะ
เฮ้ยดำน้ำ
เยอะกัน
ดำน้ำพลังก่อนพ่อจีขอน้ำแบบนี้หน่อย
ด้วย
ดูเขาก่อน
เต็มพลัง
ขอกินหน่อย ไว้ขอกินหน่อย
มาแต่
เอาไว้กิน เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอย่า
หืมไอพี่ไม้
เฮ้ยเอาเอาอย่า
ก็มาเดินตัดหน้ากล้อง
อย่าโกงอย่าโกงเอาเอา